วันนี้มาทำเมนูเส้นกันครับ เมนูนี้บอกเลยว่าทำง่ายไม่ยุ่งยาก ราดหน้าไข่ทำแบบไหนมาดูกันเลยครับ ตั้งทะเติมน้ำมัน กระเทียมสับ5 กีบเจียวกระเทียมให้มีกลิ่นหอม และเป็นสีน้ำตาลอ่อนครับ น้ำสะอาด 1,500 ml น้ำมันหอย 5 ช้อนโต๊ะคิโคแมน 5 ช้อนโต๊ะซอสปรุงรสฝาเขียว 3 ช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยว 2 ช้อนโต๊ะ เกลือปลายช้อนชา น้ำตาลทรายขาว 4 ช้อนโต๊ะพริกไทยป่น 1 ช้อนชา ใช้ตะกร้อมือละลายทุกอย่างให้เข้ากันครับ น้ำมันงา 2 ช้อนโต๊ะ ละลายแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันฮ่องกง ส่วนความหนืดตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับคะน้าลวกตามชอบ ใครอยากให้คะน้ากรอบ น้ำนอกน้ำแข็งนะครับ ไข่ไก่เบอร์ 1 6 ฟองครับ หรือปริมาณจำนวนไข่ไก่ตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยครับ ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเมนู สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้เลยนะครับ เส้นหมี่แช่น้ำ3 นาทีนำคลุกกับเต้าอิ้วดำครับ บอกเลยว่าเมนูนี้ต้องเบิ้ลสองสามชามแน่นอนครับ ตัวเส้นที่ใช้ผัดไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นหมี่ก็ได้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำเส้นใหญ่มาผัดก็ได้ วันนี้เลือกใช้เป็นเส้นหมี่ครับ ใช้ไฟแรงในการผัดเพื่อให้เส้นหมี่หอมกลิ่นคั่วกระทะ ใช้เสีย